ยายดวงสวีเดนสวัสดีค่ะยายดวงย่างปลาเซลมอนกับไก่ในกระทะนะคะยายดวงจะบ่ทอดค่ะ ยายดวงจะตำบักหุ่งแบบบ้านๆกินนะคะ ทุกขั้นตอนในการทำอาหารยายดวงขอบ่ใส่ถุงมือนะคะ ถุงมือของยายดวงหมดยายดวงกินผู้เดียวบ่มีผู้ใดมากินนำนะคะ มือของยายดวงก็ล้างสะอาดนะคะ มาเด้อค่ะ กินตำบักหุ่งกับยายดวงมื้อนี้ยายดวงตำบักหุ่งแบบบ้านๆง่าย ๆนะคะ อาหารของยายดวงนะคะ เน้นบ้านๆง่ายๆเรามีปลาแซลมอนนำนะคะยายดวงขออนุญาตใช้มือนะคะยายดวงกินผู้เดียว และมือของยายดวงสะอาดนะคะ มาค่ะ กินนำกันมาเด้อไปอยากตำบักหุ่งยายดวงแซ่บค่ะ แซ่บอีหลี ตำส้มนะคะ เราต้องปรุงเครื่องเขาก่อนค่ะ ปรุงแล้วก็ชิมเบิ่งรส ต้องใส่เส้นใส่บักหุ่งลงไป แซ่บแซ่บ แซ่บหลาย แซ่บแซ่บ ทันเฮากินได้ก็กินไปพ่อแม่พี่น้อง จักหน่อยเฮาเฒ่าไป แข้วเคิวหลุดเบิดก็กินหยังที่เฮาอยากกินบ่ได้แล้ว <laughs> แซ่บแซ่บปลาแซลมอน แซ่บ แซ่บหลาย ไผมาบ่ได้ก็สิกินเผื่อเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีจ้า